เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน แฟนเก่าทักมาว่ะ ทำไงดีวะ คุยดีปะวะ
ไอ้โง่
แต่มันเลิกกับแฟนใหม่แล้วนะ
ไอ้โง่
แต่เขาอุตส่าห์ทักมาแล้วนะ
ไอ้โง่
เขาบอกว่าไม่มีใครจริงๆนะ
ไอ้โง่ มึงโง่ ไอ้โง่
แต่มันเลิกกับแฟนใหม่แล้วนะ
ไอ้โง่
แต่เขาอุตส่าห์ทักมาแล้วนะ
ไอ้โง่
เขาบอกว่าไม่มีใครจริงๆนะ
ไอ้โง่ มึงโง่บอกมึงกี่ทีแต่มึงไม่เคยรับจำกูเคยบอกมึงแต่มึงไม่เคยฟังแต่ข่าวมึงไม่ชอบมึงชอบไปแดกยาตอนแรกเป็นคนแต่พอเศร้ากลายเป็นหมาโดนไปรอบสองตอนนี้มึงเป็นไงบ้างทำเป็นดีใจสุดท้ายก็สมน้ำหน้ากูเคยเตือนแล้วตอนนี้กูอยู่ข้างๆพอมาวันนี้ชวนกูไปดื่มเหล้าพอไปถึงร้านมึงก็นั่งร้องไห้ แล้วมึงก็โวยวายมันบอกกูผิดตรงไหนก็ผิดที่มึงไปรักเขาซ้ำไงแค่นี้มึงก็ยังไม่รู้ใจของมึงมันคงเป็นรูแล้วเป็นรูแล้วใจกูทำให้กูรักไปแล้วหัวใจกูให้ไปแล้ว มึงไม่เป็นแบบกูมึงไม่รู้หรอก
ทำไงดีวะ ก็โดนหลอกอีกแล้วอะ ไปรักเขาทำไมวะ กูเลิกเขาอะที่กูทำไม่ได้วะ
ไอ้โง่
แต่มันเลิกกับแฟนใหม่แล้วนะ
ไอ้โง่
แต่เขาอุตส่าห์ทักมาแล้วนะ
ไอ้โง่
เขาบอกว่าไม่มีใครจริงๆนะ
ไอ้โง่ มึงโง่ ไอ้โง่
แต่มันเลิกกับแฟนใหม่แล้วนะ
ไอ้โง่
แต่เขาอุตส่าห์ทักมาแล้วนะ
ไอ้โง่
เขาบอกว่าไม่มีใครจริงๆนะ
ไอ้โง่ มึงโง่